สวัสดีครับอยู่กับช่องรำสรินดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ วันนี้มาดูเจ้าขุนทองนะครับ อัปเดตถึงไหนแล้ว ทำอะไร
เอาไม่ใช่เมื่อกี้ เองขับรถไม่ใช่บอก
ครับ พ่อมา อันนี้ก็ใส่กันชนแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบังบังฝุ่นหลัง นี่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ท้องช้างนะครับ เป็น เอ่อบังฝุ่นแบบแผ่นแผ่นเดียวเลยนะครับ ก็ ทรงนี้ผมคิดว่าก็สวยอยู่นะ นี่ก็ท่อครับ ท่อออกสี่รูเลย กำลังจะใส่ แปะเลดได้แบบเนียนมากนะด้วย จะไปดูว่าช่างอั๋นทำอะไรอยู่นะครับ ใส่ขากระจกใหม่ป่ะครับ
ไม่ ถอดทิ้ง
ถอดทิ้งขายได้เท่าไหร่
ใจอะไร
ห้าบาทมั้ง <laughs> ถึงกิโลเอง นี่เราทำคันใหม่ให้น้องนกอยู่
ใช่บ่
เมื่อไหร่จะออกอ่ะ
ดู
หึ
เมื่อไหร่จะออก
นี่แหละ
แล้วได้เป็ดอีแรงหน้าเริ่มนี่ ดูแล้ว
โอ้อยู่ตามติด
โอ้มันลงไหมนะนะลูกพี่
นี่เดียว
ผมว่าถ้าใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวสักยี่สิบนิ้วตรงนี้นี่ สวยเลย อันนี้ใส่เป็น ออก ออกสี่รูนะครับ เป็นท่อเหล็ก เนี่ยผมชอบตรงนี้มากเลยเนี่ย ฝาท้าย รถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ สวยมาก โดดเด่นเลยครับเนี่ย แล้วก็ มีลายตรงจงอางด้วย อันนี้ก็เป็นกระจกนะ น่าจะห้าสิบบาท
ไปยัง
ได้อะไรล่ะอีกละบัดนี้
ข้างละห้าสิบบาทหรือเปล่า กระจกข้างละเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่รู้เลย
น่าจะข้างละยี่สิบห้าบาทมั้ง
ยี่ไอ้ยี่ห้าบอ
ยี่สิบห้านี่
หล่นแล้วมั้ง
เหลือไฟตรงนี้ด้วยนะครับ เหลือไฟยังไม่มานะ ผมชอบตรงเนี่ย ฝา ฝาเนี่ย สีเนี่ย สีกาแล็กซี่มันสวยดี แบบมีกากเพชรด้วยนะ กากเพชรเต็มเลย อันนี้ก็เป็นบังฝุ่นตรงนี้นะครับ ออกใหญ่นะ ผมว่าบังฝุ่นนี้ใหญ่ น่าจะออกสัก สี่สิบเซนนะครับ อันนี้น่าจะออกสี่สิบเซน อันนี้ก็พ่อบอกว่าอันนี้ออกสี่สิบเซนนะครับ นี่ใส่ไฟเลี้ยวด้วย ไฟเลี้ยวสีขาว
ร้อนดิ
ก็แปะเลดแล้วนะ ก็ดูสวยอีกแบบหนึ่งเลย ผมว่านะ มันดูสวยอีกแบบหนึ่งอ่ะ มันดูแบบ เป็นแบบสีอะไรนะ มันแบบตัดสีอ่ะ เออ ประมาณนั้นอ่ะ ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันแหละ ขัดสีก็กากเพชรนะครับ กากเพชรหมดเลยนะครับ ถังน้ำมันก็กากเพชรนะ ตรงนี้น่าจะใส่เป็นกระทะนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่า พ่อจะใส่เป็น กระทะครอบล้อหรือเปล่า แต่ผมว่าแบบนี้มันก็สวยนะ ถ้าใส่กระทะไปแล้วก็ น่าจะสวยกว่านี้อีก ข้างหลังก็น่าจะใส่ด้วยนะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าจะใส่หรือเปล่านะ กระจกน่าจะข้างละยี่สิบบาน น่าจะประมาณนั้นนะครับ สวยมาก ผมนับก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามสิบสี่บานทุกคน ข้างละสามสิบบานเลย ข้างนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ไม่ใช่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 
แปดเก้าสิบ ไม่ใช่อะไร น่าจะข้างละสามสิบกว่าบานนะครับ สีไทเทเนียม ไทเท
อะไรนะ ว่าอะไรนะ
ข้างละสามสิบบาน
ไม่ใช่
กี่บานจอ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ผมนับแล้วเมื่อกี้
ไหนนนท์น่ะ
ฮะ
นนท์อยู่ไหน
พี่นนท์อยู่บุรีรัมย์เหรอ
อยู่กับแฟนเหรอ
น่าจะใช่แหละ อันนี้ก็เป็นกันชน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ได้ยังไง
เอามาเอากระจกให้พี่ตัวนี้
ฮะ
พี่นนท์มากระจกให้พี่ตัวนี้
ไหน
เนี่ยมาดันตรงนี้มา มาดันตัวนี้เข้า ดัน ดันเข้าเลยดันเข้าไปข้างใน ดันไม่ใช่ดึงออกด้วยดันไป
ตันแล้ว
ตอนนี้ เป็นตากรรมการเลย
อะไรนะครับ
เป็นตากรรมการ
เสร็จแล้วบอก นี่ก็เป็นเทอร์โบนะครับ อ่ะ ทำไมตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ ห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ น่าจะแปะฟิล์มแล้วหรือเปล่า กำลังใส่ขากระจกอยู่นะครับใส่ขากระจกใหม่ เชื่อมเชื่อมกำลังเชื่อมอยู่
ไม่ใช่
ทำอะไรจ๊ะ กำลังทำอะไรอยู่
ขันน็อตดู
ขันน็อตบอก
นั่นเลย
กำลังขันน็อตอยู่นะครับอี
<laughs>
แบบบังฝุ่นตรงนี้ใหญ่มากนะถ้าดูแบบเนี้ยใหญ่ใหญ่เลย อันนี้เป็นบังฝุ่นหลังนะครับใส่แล้วเรียบร้อย ตรงนี้ก็สวย แผ่นเดียวจบๆสวยเลย น่าจะเหลือไฟ น่าจะเป็นไฟอย่างเดียวนะครับน่าจะเหลือไฟอย่างเดียว แต่ผมชอบตรงกันชนนี่แหละ มันแบบสวย กันชนนี้สวยเลยนะครับ
อะไรนะกระชนไม่สวย
ฮะ
กระชนไม่สวย
กันชนสวย
อ๋อผมคิดคิดว่ามันสวย
อันนี้ตังเราเรื่อง
น่าจะพี่อ่านอันนี้แปะฟิล์มยัง
เปิดแล้ว
ใช่บอ
อ๋อมองเห็นข้างในไหมล่ะ
ที่เราเราไว้นะที่ที่ใต้สุด
เห็นก็ต้องยกรถรถใจไงตัวเชื่อมเลยเชื่อมเชื่อม
ใส่ไฟ ลู่ลม
ผมว่ารอบเลย เกียร์มวยเกียร์ตัวซีก็เออ
ห้องเครื่องแบบ สวยมากนะครับ คันเดียวในสุรินทร์หรือเปล่า ใส่ราวไฟกับลู่ลม ลู่ลมก็เพ้นลายดัมซิ่งดินด่วน เสียวุฒินะครับ
ระเบิด
ก็ จะประมาณนี้นะครับคร่าวๆ เสียงดังมาก ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อัปเดตก็จะมีประมาณนี้แหละ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย